สวัสดีค่ะ สวัสดีกับ MasaXJourneys กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราพามาดูจากปกคลิปก็รู้แล้วว่าเราพามาเที่ยวราชบุรี แล้ววันนี้เราเริ่มต้นด้วยการหาอะไรเข้าท้องก่อนนะคะ วันนี้เราจะพามากิน เขาเรียกอะไรเอกลักษณ์ของที่นี่คืออะไร โอ่งมังกรใช่ไหมเราก็เลยพามากินก๋วยเตี๋ยว โอ่งมังกรกัน ที่เขาเสิร์ฟกันเป็นโอ่งๆเลยเพื่อนๆลองรสค่ะ portion มันจะใหญ่มากนะเว้ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบว่าอยู่ในโอ่งอ่ะเราก็กินด้วยกันป่าวะ เดี๋ยวต้องไปดูอาจจะมีหลายไซส์อะไรอย่างเงี้ย ไปดูกันค่ะนี่ไปหน้าร้านกัน
ก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรนะ
ไปเจอกันในร้านค่ะ ว้าวเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า น่ากินขนาดไหนดูจากรูปแล้วก็คือแบบได้เรื่องอยู่นะใช้ได้อยู่เลยอ่ะแบบใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่ได้ฟรีมา2โอ่งนะคะสำหรับเซตที่2นะเพื่อนๆมันมีหลายเซตนะเดี๋ยวเราก็ ลองเลือกกันดูได้เลยอันนี้เราสั่ง ชาดำเย็น อร่อย ไงชิมแก๊กฮวยสิ
นี่เจ๊ถ้วยแก้วเขา สีขาว
เก๊กฮวย
ก็เก๊ก
เดี๋ยวเรามาดูก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าตื่นเต้นมาก แป๊บนึงนะคะ มาแล้วนะคะนี่ เซตที่2นะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะก็กำลังกินอ่ะ โอ้ เดี๋ยวลอง
สดน้ำหน่อย
เริ่มกินก่อน เนี่ยขั้นตอนก็คือเราต้อง หยิบไส้ที่เราเอ้ยหยิบไส้วะหยิบเส้นเรากินวุ้นเส้นนะ
อืม
คือ
ทำยังไง
นี้แล้วก็ไม่รู้นะนี่เป็นวิธีการกินของเราเองอะเราไม่รู้เหมือนกันว่ากินยังไงนี่นะ ก็ ประมาณนี้แล้วก็ลอง ชิมน้ำดู มันเป็นแบบ รสชาติกลางๆอ่ะ คือมันยังไม่ได้ปรุงอะไรมานะ เราต้องแบบ มาปรุงเองในชามของเราอ่ะ ก็อร่อยดีนะ เอ๊ะ มันจะพูดอร่อยได้ไหมก็อร่อยก็อร่อยนะ คือมันเป็นแบบว่า มันเขาเรียกมันขายแบบแบรนด์เขาเรียกอะไรขายแบบ
พอใช่ไหม
ขาย portion ขายเอกลักษณ์ของที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ให้กินอร่อยให้กินได้เยอะ
แต่พูดตรงนะก็มันก็อร่อยดีสำหรับเรานะเราเป็นคนกินอะไรได้หมดไงกินง่ายหรือกินยากวะ
กินง่าย
กินง่ายใช่ เดี๋ยวไหนปรุงแล้วนะลองชิมดู ดีขึ้น คือรสชาติมันกลางๆมากๆแบบ เขาคงจะแบบว่า เผื่อคนที่ไม่กินเผ็ดไม่กินเปรี้ยวไม่กินหวานอะไรเงี้ยแล้วแบบ ให้ปรุงเอาเองเนี่ยมันมีแบบหมูตุ๋นหมูสด มีลูกชิ้น อะไรอย่างเงี้ยแคบหมูนี่คือในเซ็ตของมันนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะสั่งเพิ่มก็ได้นะสองคนแล้วว่ากำลังพอดีเนาะ มาลองกินกันเลยค่ะว่าแบบเอ้ยเราขอตัวไปกินก่อนแล้วกันเนาะ แกลองชิมดู โอเคค่ะตอนนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จแล้วนะรสชาติก็โอเคอร่อยดีนะแบบกินไปกินมาก็อร่อยแล้วเราก็สั่งมีขนมหวานคือขนมถ้วยแล้วก็หมูกรอบหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยมีครบเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครมาราชบุรีก็ มาได้นะอร่อยดีตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆไป คาเฟ่กันแต่อาจจะไกลนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าคาเฟ่ที่เราจะไปคือคาเฟ่อะไรรับรองว่าสวยแน่นอนค่ะเจอกันนะคะ แล้วถึงแล้วนะคะร้านชื่อว่า Flower Field ที่แปลว่าสวน เข้ามาเลย เดี๋ยวจะเห็นไปเห็นซีนเด็ดและไฮไลท์นะเดินตามทางเดินไปนะ สวยไหม
สวย
สวัสดีค่ะ สั่งตรงนี้เหรอคะ รับเป็นเงินโอนอย่างเดียวนะคะ โอนเงินค่ะ ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ไหนคะ อยากนั่งตรงเนี้ยแต่ร้อนอ่ะ นั่งไหมหรือนั่งตรงนี้
อืม ไม่มีด้วยแบบ
เฮ้ยนั่งนั่นดีกว่า สวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆร้านมันแบบ เล็กๆน่ารักนะตะมุตะมิ เหมาะสำหรับสายมินิมอลมินิใจ
แบบใคร
เรามินิมอลปะ
โอ้นู่น มินิมอลมีสะพานนั่งตรงนี้
นั่งเงาๆคนเดียว ก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะแบบใครเป็นแบบสายคอนเทนต์ชอบมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็น่าจะเหมาะกับที่นี่นะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นด้วย
มีสวนต้นต้นส้ม
มีต้นส้มด้วยให้ถ่ายทำคอนเสิร์ตเดี๋ยวพาไปดู
พาไปดูต้นส้ม
พาไปดูเลยเหรอ
ไปดูเลย
กระเป๋าอะ วางไว้นี่แหละ ไม่หรอก
ไม่นะ
ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรา
รอเครื่องดื่ม
แบบ ชิลๆเราเครื่องดื่มนะ แล้วก็
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เดี๋ยว ขอเวลาพักนิดนึง <laughs> จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ เดี๋ยวพามาดูนะพาไปดูกันนะคะ ไปค่ะ เย้ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ที่2ของเราก็คือภูผา Coffee Camp คนเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเราคิดว่าที่เราดูมาเนี่ยมันสวยอยู่ มันสวยมากเลยแหละ แล้วเราไปดูกันค่ะว่าแบบ มันมีทั้งโซนที่เป็นร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้แล้วก็ที่เป็นวิวฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะเดินไปดูวิวกันก่อนแล้วค่อยมาสั่งกาแฟเนาะ
แคมปิ้ง
แคมปิ้งนะ
แคมปิ้งปิ้งแบบนี้ นี่มีวิวภูเขา
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน โอ้ เราคิดว่าเขาจะทยอยกลับกันแล้ว เขาไม่กลับกันเลย <laughs> เขายังอยู่ที่เดิม เขาก็ยังอยู่กัน
คนเดินไปนู่น
ใช่ เราเดินมาตรงนี้ก่อนไหมคะ โอ้ โห สวยนะ
มีพายเรือคายัก พายเปล่า
ไม่พาย อุ้ยถ้าตอนเย็นน่าจะชิลอยู่นะ วิวเป็นไงบ้างคะตากล้อง
ตอนนี้วิวสวยนะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นสวยกว่า
โอ้ย
สวยนะ ที่นี่ก็จะมีแบบเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นแคมป์ให้คนมากางเต็นท์นอนกันนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนแต่เราอ่ะ แค่มาชมวิว แต่ตอนนี้มันร้อนมาก
ก็มาถ่ายรูปเล่น
ใช่เรามาถ่ายรูปเล่นกัน มาไกลอยู่นะ จากที่แรกก็แบบชั่วโมงหนึ่งอะประมาณ
คนเยอะมาก
ไปค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนนะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย นี่เราสั่งน้ำเครื่องดื่มของร้านมาแล้วนะคะ ร้านชื่อว่าภูผาคอฟฟี่แคมป์นะ เนี่ยชามะนาวอร่อยนะกินแล้วเข้มข้น แต่ไอ้นมเกาหลีนี่
ลองชิมดู
ถ้าเราชิมอ่ะ
ปกติสั่งแต่โกโก้นมสด แต่นี้มันตั้งชื่อนมเกาหลี
โกโก้นมเกาหลีวะ
เออ
มาวะ
เพิ่งเคยเห็นก็รอดูนะ
ต้องคนวะ
เออลองคนให้มันเข้ากัน เป็นไงบ้าง
ก็อร่อยนะ รสชาติมันคุ้นๆอ่ะ
ใช่คุณ
เออรสชาติมันคุ้นๆอ่ะ
แต่เรารู้สึกว่า มันต้องตีว่ะ
รวมๆอร่อยดีนะราคาเท่าไหร่
90
ราคาอาจจะแรงนิดนึงเพราะมัน
ไก่
ขายวิวอ่ะขายวิวขายบรรยากาศแล้วแบบ
เออไข่วิว นี่ที่เรานั่ง
นี่สวยมากร้านก็สวย ตอนเย็นๆน่าจะอากาศดีนะคะแล้วก็แบบมีไฟมีเฟยอะไรอย่างนี้ โหมันอุ้ยสวยนะ
เขาเล่นดนตรีกัน
ตอนนี้ตรงนี้ก็มีคุณพี่คนนึงมาเล่นดนตรีให้ฟังด้วยเพราะมากร้องเพลงก็เพอนะแล้วก็เป็นเพลงเป็นแนวแบบ เขาเรียกอะไรอะแนวอะไร
อินดี้
อินดี้อินดี้นิดนึง
ชิลอินดี้อะไรสักอย่าง
เออเหมือนแบบที่แบบคนรุ่นยุคนั้นเขาฟังกันอะเออ เขาอาจจะคนละยุคกับเราอะแต่เราชอบฟังเพลงแบบเก่าๆไงเป็นเพลงเก่าๆอะไรเงี้ย เพราะดีค่ะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเดี๋ยวเราลองให้แดดมันแบบ สงบนิดนึงแล้วก็เราก็จะไปถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูว่าสวยขนาดไหนนี่รูปแบบเป็นอย่างนี้นะตึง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  โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะที่เที่ยวต่อไปของเราที่เราจะพามาก็คืออุทยานหินเขางู ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าๆนะ กำลังดีเลย คนก็เยอะเหมือนกัน ไหนบอกจะไม่มีคนแล้วไง
จุดชมวิว ที่สวยที่สุดในไทยด้วยนะ
ใช่อ่ะ
เนี่ยจุดชมวิวเขาหินงู
อืม
อุ้ย มากเลย
อลังการสุดๆเลย อลังการจริงแม่
สวยมากแม่
สวยสวยสวย
มาครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอคะตื่นเต้นอ่ะ
เป็นต้นคริสต์มาสเลย
ไปค่ะ ความจริงอะมันมีมุมลับด้วยนะแต่ว่ามันเดินตั้ง31มันต้องขับรถไปเหรอ
ขับรถไปเลยเหรอ
ที่ลับอะ
รับอะไรรับตาคนนะ
รับจากคน
รับตาคน
บ้าปะ
อุ้ยทำไมด่า
<laughs> บ้าปะ
เออมันออกรายการนะเธอ
อ๋อโทษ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 
มันออกรายการนะเธอ
ออกรายการอะไรล่ะ
แล้วตรงนู้นมันคืออะไรเธอรู้ป่ะ
อะไรนะ
เขาพูดตรงนู้น
จุดชมวิวหรือเปล่า มีสลิงไง
เฮ้ยเธอลิงสั่นด้วย ของให้ลิงข้ามเลย
ใช่
ว่าดูลิงแล้วลิงข้างบนด้วย
มันก็เป็นแบบเหมือนก็เป็นแบบเขาเรียกสถานที่ท่องเที่ยวปะ
ใช่
ของ
ของราชบุรี
ของราชบุรี
ความพิเศษของที่นี่คือเราต้องไปที่ไหนครับ
ไม่รู้ ไม่ความจริงมันมี ไอ้นี่ด้วยนะที่ลับอะแต่ว่า มันต้องเป็นไปไกลอะ
มีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะที่จะไป
ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอก
นี่ มันรับตรงนั้นน่ะคือมันมีอะไร
ก็เป็นแค่ แบบที่ถ่ายรูปอะ ไม่ได้มีอะไร
มันไม่เหมือนใครหรือเปล่า
แต่ตอนนี้มันร้อนมากนะ อุ้ย ขึ้นไปดูจุดชมวิวกันนะคะ ดูทางขึ้นอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่ง่ายเลยชีวิต
เรามีแต่บันได
บันไดบันไดบันได โชคดีที่ไม่เยอะมาก บันได อ้าว สวยนะ ไปค่ะเราลงไปถ่ายรูปด้านล่างกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี mission ต่อไป <laughs> ที่ต่อไปที่เราจะไป ก็มีเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะ เฮ้ยสำหรับคนที่ไม่เคยมาไม่เคยไปอ่ะ
อืม
ก็ถือว่ามันเป็นแบบที่แบบ ที่แบบเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้นะ แต่เราเคยไปมาแล้วกันครั้งหนึ่งแล้วก็ประทับใจนะวันนั้นอ่ะ ช่วงนี้เขาก็กำลังอินกับชุดไทยอยู่ปะ <laughs>
เฮ้ย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปขอตัวไปถ่ายรูปกันนะบ๊าย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เดินกันมาสักพักแล้วนะ มันก็ระยะทางมันไม่กี่ร้อยเมตรเนาะ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายดี ตอนนี้มันประมาณ4 โมงกว่าๆเนาะ ถ้าจะมาก็แนะนำให้เพื่อนๆมาประมาณนี้ละกัน เพราะว่าเคยมาตอนเที่ยงแล้วมันร้อนมาก ร้อนแบบแผดเผา แนะนำให้มาตอนเย็น แล้วก็ มาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย พาลูกน้องหมา น้องแมวอะไรเงี้ยมาเดินเล่นได้ เพราะว่าเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีค่าเข้าบริการด้วย มีที่จอดรถด้วยอะไรอย่างงี้ เราก็จะขอตัวไปหาอะไรกินกันต่อ แต่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เราจะถ่ายดูอีกทีตอนที่เราพาไปเที่ยวที่สุดท้ายของวันนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน รับรองว่า ว้าวซ่าแน่นอน <laughs> ไปเจอกันที่ต่อไปเลยนะคะ เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เที่ยวสุดท้ายที่ราชบุรีแล้วนะคะ นั่นก็คือณศรัทธา อุทยานไทยนะคะ ก็คือเราจะพามางานณศรัทธา Light Festival 2024 เย้ เป็นงานไฟชื่อดังเลยนะ แล้วก็เราอ่ะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแบบเมื่อปีที่แล้วมั้ง สวยงามมาก แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องทำการแปลงโฉมโดยการ แปลงร่างกันก่อน เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ทางน่าศรัทธาเขามีชุดให้เราเช่านะเขาเรียกเช่า ราคา 800 บาทนะคะ ชุดนี้มีเครื่องประดับอะไรเรียบร้อยเลย
เปิดให้ดูทั้งตัว
สีม่วง เป็นสีที่ชอบ Pantone ที่ชอบตอนนี้นะคะ เป็นไงบ้างในกล้อง อุ๊ <laughs> หน้าสีฟ้า ไปที่อื่นกัน ไปที่อื่นกัน ไปค่ะ ที่นี่เขามีหลายโซนนะคะ แล้วแต่เรา เลือก สวยอ่ะ ว้าวชอบอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ เฮ้ย
อันนี้โซนที่มาสาชอบเหมือนกัน นี่ โอ้ดี แล้วก็สั่ง อย่างนี้นี่ นี่ อย่างนี้เลย
สวยไหม
สวย สวยมาก
ไปค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนชุดหรือใส่ชุดไทยเลยก็นี่ก็ใส่ชุดปกติเข้ามาเดินได้เลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร โอ้
แถวไทย
คือแบบมันจะมีแบบจุดจุดต่างๆให้แบบเขาที่เขาจัดแสงไว้สวยๆอะไรเงี้ย ก็ต้องรอคิวถ่ายรูปนะคะดูแบบ ตอนแรกเราคิดว่าจะไม่มีคนซะแล้วอะ เฮ้ย อะไร
เฮ้ย
เรารู้สึกว่ามันเยอะกว่าคราวที่แล้วด้วยซ้ำอะ
ใช่
ทำไมมันมืดอะ
เข้าไปเรื่อยๆได้ไหมอ่ะ
โอ้ <laughs> โชว์
เดี๋ยวแล้วพ่อลูกค้า
โอเคค่ะ นอกจากที่นี่จะเป็นงานไฟแล้วนะ ยังจัดเป็นซุ้มงานวัดด้วยนะทุกคน มีแบบจับฉลากของขวัญ ปาโป่ง มีของรางวัลน่ารักน่ารักเพียบเลย ด้านในก็จะเป็นของกินนะคะ ถ้าใครหิวหิวมาก็ซื้อของกินตรงนี้ได้ ส่วนเราอินกับแสงไฟมาก แล้วเราจะไปถ่ายรูป <laughs> ต่อไป สวยดีนะ ถ้าใครแบบว่าชอบ ไฟเฟย งานพลุงานอะไรเงี้ย เนี่ยดีเลยงานไฟเยี่ยมมาก ค่าเข้าแค่คนละ300 บาทเอง โอ้ สวยไหมไม่ต้อง นี่เพื่อนๆเป็นไง สุดๆเลยป่ะ เราจะตามหาอุโมงค์นั่นกัน สวยนะ ตรงอุโมงค์ดอกไม้เมื่อกี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ถ้าใครมาจะต้องมาถ่ายตรงนั้นนะ สวยมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกไม้และมีตัว monster จิ๋ว ประดับอยู่ทุกๆทั่วสวนเลยนะ มันเป็นคอนเซปต์ของปีนี้นะคะ สวยนะ ชอบถ้าแบบอากาศหนาวอันนี้อีกนิดนึงนะ จะแบบ feel good มาก
ถ่ายรูปว่างมา ไม่รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ว้าว เดี๋ยวไปที่ต่อไปกันค่ะ นี่ใกล้จะ เขาเรียกอะไร ใกล้จะถึงบูธสุดท้ายแล้ว
โอเค
ซุ้มสุดท้าย
แล้วยืน
โอ้ยสวยนะ เราอยากถ่ายตรงโซนยี่เป็งตรงนั้นอะ เขาเรียกยี่เป็งเหรอ โอเค นี่สวยไหมทุกคนเพื่อน โคมยี่เป็ง <laughs> ไปกันค่ะ นี่เป็นโซนสุดท้ายแล้ว
ร้อนนะ
ไม่เอา พอแล้ว ได้แล้ว
มันไกลเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาให้เห็นแบบมูดเฉยๆก็ได้ ให้คนอื่นเขามาได้ดู ระวัง
เราจะมาประจบกันตรงเส้นที่ทางออก
ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนิ่งกันแล้วนะ เนี่ยปิดตรงนี้ไหมคะ
อืม
โอเค
เขา เออเนี่ยประมาณ อ่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโซนสุดท้ายของการถ่ายวิดีโอแล้วเนาะแบบตรงนี้เป็นซุ้มสุดท้ายก็คือไอ้ตรงโคมยี่เป็งเนี่ยค่ะ ตรงลงเรือใช่ไหมเราก็กำลังจะ ไปถ่ายรูปนิ่งแล้วเราก็ถือโอกาสว่าเราจะปิดคลิปกันเลยตอนนี้เนาะ วันนี้หนึ่งวันหมดไปกับการเที่ยวราชบุรีนะคะ <laughs> เหนื่อยมากตั้งแต่เช้าเลย แต่ว่าเราอาจจะแบบไปไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าที่ต้องท่องเที่ยวแต่ละที่เนี่ยมันห่างกันค่อนข้างไกล ก็เลยแบบใช้เวลานานหน่อยในการเดินทาง แต่ก็ที่แต่ละที่ที่เราไปก็สวยเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆติดตามชมคลิปหน้าว่าMasaXJourneysจะพาไปที่ไหนกันนะคะสำหรับวันนี้ทริปราชบุรีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รูปเมื่อกี้เหมือนอีโม